สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โยมานะครับโฮเทลครับ ที่อำเภอปายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม ของโยมานะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศสระว่ายน้ำนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้คือบรรยากาศของครับ เบื้องหน้าของเรานะครับ เป็นชายป่านะครับแล้วก็จะเป็นห้องที่พักนะครับ ด้านบนครับ ก็จะเป็นบรรยากาศชิลๆนะครับ ก็จะมีบรรยากาศมานะครับ แยะไปหมดนะครับ ตอนนี้ นี่ก็คือบรรยากาศเลยครับ ธรรมชาติครับ นี่ก็คือบรรยากาศครับโฮเทลของเราครับ อันนี้ก็จะพาไปชมนะครับ บรรยากาศ โดยรอบนะครับของโยมาครับ อันนี้ก็จะเป็นครับบรรยากาศครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนบังกะโลนะครับ เป็นบังกะโลวิลล่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของตัวตึกนะครับ อันนี้นะครับผม วิวทิวทัศน์ก็จะต่างกันนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ในส่วนของ โยมานะครับ ตอนนี้อยู่อยู่ที่โยมาที่ปายครับ ชิลๆครับบรรยากาศชิลๆนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับในส่วนของ วิวนะครับทิวทัศน์ ครับ ก็จะเป็นนะครับในส่วนของ ครับวิวต่างๆครับ ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้นะครับ อ่าเนี่ยบรรยากาศนะครับ ชิลๆนะครับ ชิลนี่ครับบรรยากาศครับเป็นตัวตึกนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศตัวตึกนะครับ